ข้าก็แบบเหมือนเรียกสติไงข้านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเกียร์หมาเลยแล้วเหมือนนาง recheck รอบบ้านว่าไม่มีใครเหลืออยู่ในบ้านอะ
นาง ใช่
แล้วนางก็หลังจากนั้นนางก็เกียร์หมาเหมือนกัน
มันเกิดอะไรขึ้นนะ2 วันที่แล้วอ่ะ
ออกกำลังกาย ที่คิวบิกมาตอนเช้า เข้าบ้านมาข้าก็อาบน้ำกับเกลกำลังแต่งหน้า
เออ
เพื่อที่จะไปถ่ายงานกับเจ้าแล้วป้าเจี๊ยบก็เอาเกลอะลงไปแต่งตัวข้างล่างแล้วก็เราก็กำลังจะเปิดประเด็นว่าเพราะว่าเหมือนจะพระเจ้าไม่ได้เจอข้าหลายวันใช่ไหมเฮ้ยข้าควรจะเขินเจ้าเนาะข้านั่งแก้ผ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุยกัน
เอาชุดนอนของไอ้ปื้มอะมาใส่หนึ่งเป็นเสื้อหนึ่งมีเสียง โอ้ยมันเป็นเสียงแบบเปี้ยเปี้ยแอ๊กแกกแกกแกกเปี้ยเปี้ยแอ๊ก
เหมือนเออเออข้าเมาเนาะ
เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเอ็นจริงข้าก็แตะ
ผนัง
ผนังแตะฝาตู้เสื้อข้าแล้วข้าก็ไม่ก็คือข้าก็แบบเหมือนเรียกสติไงข้านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะข้าแบบ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วค่ะก็เลยบอกว่าวิ่งค่ะ
พอเหมือนมันไม่หยุดอ่ะข้าก็เกียร์หมาเลยเกียร์หมาเลยเหมือนรู้ว่าข้าต้องออกไปจากตึกผ่านทางเดินผ่านเครื่องพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยข้าไปคว้ากางเกงที่ทำงานข้ามันตัวซึ่งข้ายังจำไม่ได้เลยว่าข้าใส่กางเกงตอนไหน
คือเจ้าจำไม่ได้แต่เจ้า
ข้าจำเหมือนข้าไม่มีภาพอะข้าพูดมาที่เจแล้วข้าเหมือนข้ามองไม่เห็นอะไรรอบตัวเลยเพราะว่าพอเหมือนข้ารู้ว่ามันอย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่เราวิ่งอะตัวเรามันเอียงแบบอย่างเงี้ยเลยอะก็ตัดภาพไปอีกทีนึงข้าก็เหมือนแบบ
เออ มันเอียงด้วย บันไดหนีไฟแล้ว
ข้าก็ไปในหนีไฟแล้วเลยเพราะว่าข้าจำภาพอะไรระหว่างนั้นไม่ได้แล้วข้าก็เห็นหูว่ามันสะพายกระเป๋าบาลองมาแล้วก็หิ้วหลังท็อปแล้วก็อีกมือหนึ่งอุ้มเกล
นิวแหละเพาะ เป็นเจ๊อืม
ไม่อยากเสียเวลาสลับ
เออ
มันไม่ได้มันพลุงพลังนะก็เลยรับเจมาแล้วข้าก็
เออแน่นมาก
เกียร์หมาเลย ใช่ข้างงตัวเองมาก
ส่วนข้าเปิดประตูมาเจอพ่อเอ้าตึกโยกพร้อมกันวิ่งสิคะพ่อก็ตามมาทีหลัง ข้าเห็นทุกอย่าง
ไม่ตอนแรกอ่ะเนี่ยเจ้าข้ามารีแคปเจ้าข้าถึงรู้ว่าตอนที่เจ้าเปิดประตูไปเจอพ่อ
เออ
ข้าน่ะยังอยู่ข้างในซึ่งข้าไม่รู้ว่าทำไมข้ายังไม่ออกมา
ใช่เจ้า มันออกไม่ได้เพราะทางมันแคบไงเราต้องออกไปด้วยกัน
แล้วแต่ว่าข้าน่ะไม่เห็นพ่อเลยนะแต่เหมือนข้าน่ะได้ยินเสียงพ่อแล้วข้ารู้ว่าพ่อ
เจ้าไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าข้าเปิดมาข้าเจอพ่อแล้วพ่อปิดประตูแล้วเราก็ไป
อ๋อโอเคแต่ข้าน่ะได้ยินเสียงพ่อแล้วข้ารู้ว่าพ่อรับรู้แล้ว
เออ
ข้าก็เลยนำไปก่อนเลยแล้วก็ว่า10ชั้นแรกอ่ะใจข้าเหมือนแบบข้ามองทุกชั้นเลยอ่ะ
มึงมองเหรอกูมองทุกเลขกูมอง
ตอนที่มัน ก็เหมือนไม่แบบ10ชั้นแรกข้ารู้สึกว่าทำไมมันช้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่ามันช้ามาก
ใช่มันช้ามาก เหมือนแบบครั้งแรกที่ลงมันเหมือนแบบ
มันเหมือนใจมันแบบมันอยากออกไปเร็วๆแล้วแบบจากเลข40กว่าอย่างเงี้ยมันแบบจากข้ามองครั้งสุดท้ายคือ33ต้องไปใส่เสื้อผ้าเพราะพ่ออาบน้ำอยู่แล้วก็ฟองเต็
อืม
มหัวใช่ไหมเหมือนนางคงนึกได้ว่านางต้องใช้โทรศัพท์นางก็กลับไปเอาโทรศัพท์
ใช่
เหมือนนางตอนนางมาคือเราไปกันหมดแล้วเหมือนนาง recheck รอบบ้านว่าไม่มีใครเหลืออยู่ในบ้านนะ
นาง ใช่
แล้วนางก็หลังจากนั้นนางก็เกียร์หมาเหมือนกันแล้วก็มาไล่
ข้าเจอนางตอน30
ก็นางมาแซงเจ้าตอนเจ้า 30แต่ตอนที่เจ้า30 อะข้าไป
เออ ประมาณ 20กว่า 30 มึงน่าจะ10แล้วมั้ง <laughs> กูยังอยู่30อยู่เลย <laughs> ถ้าว่าประมาณ15 นาทีได้ใช่ตั้งแต่
เหมือนมันมี แรงอะไรบางอย่างที่แบบแล้วข้าไม่คิดอะไรเลยอะข้าไม่แบบเหมือนข้าคิดแค่ว่าทางออกอะ
อยู่ไหนจะไปให้ถึงตรงนั้น
ข้าคือทางออกอยู่ไหนข้าจะไปตรงนั้นอะข้าไม่มีเวลาเหนื่อยไม่มีคือข้ามารู้สึกเหนื่อยคือเมื่อวานเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ